อ้าวไม่ต้องปิดบังเนาะปิดบังเห็ดหยังความจริงก็คือความจริงนะ
เออพ่อเก่งอ่านคอมเมนต์นะ ทำไมต้องทำเสียงนี้แมนเขาบอกมา
แมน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 
เออเขาบอกว่าติดตามอยู่ในเฟซพี่ทั้งสองคน
อ่าเลิศ
ไง เออ
เก่งลืมเอาน้ำซุปไม่เพิ่น
เอาไปเอาน้ำซุปไป
เอาน้ำซุปนะจ๊ะเนาะ
ไปเอาน้ำซุปก่อน
น้ำซุปไก่ละมุนนะคะ
จะได้ครบสูตรเนาะ
เก่ง เม็ดลูกบ่ไหวได้นี่ แม่ได้นั่งแล้วแม่ปวดขาแม่
อยากเอาอย่างนี้
หึ
เนี่ยมายาหญิงมารยาเนาะพี่
ของมึงเอาอีกไหม
ยังมีอีกเหลืออีกเหรอ
ป๊อปลุกไม่ไหวพี่พี่พยุงแม่หน่อย
ของมึงไงข้าวอ่ะ
แม่ทำบ้าเอาท่านเนี่ย
พี่พยุง พี่
กินด้วยกันนะ
พยุงแม่ลุกหน่อยครับแม่ลุกไม่ไหว
ซ้ำเนี่ยกับสีกินไม่หมดแล้ว
พยุงหน่อย โอ
ร้องสาวงามพิจิตรให้ฟังหน่อย
้
สาวงามพิจิตรหน้าพิชนมอง
เนี่ย
ไอ้หนุ่มวังทองลงมองสาวเมืองพิจิตรเอาไม่ถือบอก พอตาสบตา
มองตาด้วยสิ
เออ ยังวะ มันร้องไม่ได้อ่ะ
ไปเอาน้ำซุปก่อนป้าป้า
เออเอาน้ำซุปไก่ละมุนนะคะโอ๊ยให้ไก่ไปนี่เลยเด้อจ้า
บุญนะ มันมันยาแบบ
เอามันก็มีทางอย่างพอดีเนาะ
ปวดโอ้เนาะ เออนี่นี่
ไก่ละมุนนะจ๊ะ
เฮ็ดหยังให้ครูบอสกินนั่นล่ะ
โอ้ยโอ้ยลูกซ้ายกู
เออ
ครูบอส เสาล่างก็ลูกแม่ลืม ครูบอสเสาล่างมากินข้าวก็ลูก
ออเดอร์หมดแล้ว
เออเออมามามาเสาล่างก็ลูกมามาโอ้ยเดี๋ยวตุนลูกกูนี่สู
คอยคอยให้ลูกสิ้นกินแล้วซีไหม จ่ายมาเลย
เออจ่ายหอดแปดพูนละ อันนี้น้ำซุปนะจ๊ะ น้ำซุปมันรสนะ เก่งตำระเบิดเบิดอีเหลียเก่ง
ใช่พี่เขาตั้งใจมาจริง
แล้วเบิ้ง
อร่อยอร่อยอร่อย
ปลาเด็กปลาเด็กบ้านแม่หอยบ่คือปลาเด็กพี่จีดเด้อปลาเด็กพี่จีดเพิ่นเป็นโตเด้อมันออกจะรสเปรี้ยวๆนะคะ
ปลาแดกมันหอม
ใช่
แม่เคยไปไม่เคยกินเออแม่เคยไปกินตลอด
จริงเหรอ ทำไมอ่ะ
ตะกี้แม่ไปล้ำมันดูได้เก่ง
ที่นู่นไม่มีไม่มีน้
มันจะเป็นปลาร้าตอนนะคะ
ไม่นะ
ำใช่
มีแต่ข้าวคั่วกับมีน้ำ
เออปลาร้าตอนมันจะเป็นมันจะเป็นโตสีขาวๆต่ำออกมาแล้วกายเคเลดขลาดอยู่เก่ง
อืม อืม เขาชอบกินเป็นตัวเหรอที่ไหน
อืม
ไม่เวลาทำกับข้าวเขาใช้ตัวทำไม่ได้ใช้น้ำ
อ๋อ
อืม มันจะเป็นตัวขาวๆได้เก่งเพราะมัน
ปลาแดกกับมันเป็นครับเป็นเราไม่กิน
อันนี้อันนี้เม็ดเม็ดต้มเลยนะลูก
อร่อยอร่อย
ปลอดภัยไร้กังวลนะคะ
หอมอยู่ครับ
ต้มไม่ได้เปิดขึ้นหอมมันหอมกรุ่นมากจังสิแม่
แล้วได้กลิ่นจะเป็นยังไงครับ ถ้าเออถ้าได้กลิ่นจะเป็นยังไง
มันมันสิติดไปตลอดนะ
เออแล้วจะรู้สึกยังไง
อ่าฮะ
พูดได้เลย
บอกบอกดอก
อ๋อพูดอ๋อพูดไม่ได้ใช่ไหมเออโอเค
เออ
เอาตัวผู้ชายนี่บริการดีเนาะเขาบอกอืม
ครูบอดเช้าสกอนลูก
พูดเพื่อน
เขาบอกว่าให้เขากินก่อนแม่
ฮะครูบอดกินยัง
มันกินลูกกินแล้วเนี่ย
เฮ็ดเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวป่ะ
ไม่เอา
ตำเล้าติ
ตำเหลา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวครูบอดไอ้นี่แต่ละตัวลูกซ้ายกูได้มาล้างถ้วยสูง <laughs> ลูกซ้ายได้มาล้างถ้วยให้เด้อมื้อนี้
เอามาหาครูป๊อปหน่อยหาครูป๊อปหน่อย เออ
ให้พี่เขามา
จ้ะ อาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์ซื้อไปฝากบ่งวดนั้น
บ่บ่
ตีบ่ได้ซื้อไปฝากนะบ่
ไม่ค่ะ
อยู่บ้านเลยคะ
บ้านนวังค่ะ
โอ้นาเสียวนาวางนาเสียวฮะฮะฮะ
ทำไมต้องทำเสียงแบบนั้นล่ะ
นาเสียวเนาะ
อ๋อถ้าเสียวฟันล่ะ
หืม
เหมือนกันไหม
อ้าว
อ๋อ
อ้าวอ้าว
แม่มันจะละเมิดอีก
โอ้ยจะเป็นยากดอกเก่งเว้าหยังก็บ่ได้เว้านัวหัวมวนก็บ่ได้อืม อันนี้เป็นเป็นเป็นครูหรือเป็นหมอคะ
มันเห็นงานอยู่ชนประธานจังหวัด
ชนประธาน ชนประธาน
คืออะไร <laughs> ไม่รู้นั่นน่ะ
เป็นผู้หญิงคือยังงานชนประธาน
มันก็อยู่ออฟฟิศเลยค่ะ
อ๋อ
เป็นแบบ
พวกเสมียนพวกอะไร
เออฮะฮะฮะ
ซึ่งไม่ได้มาทำนั้น
อืมอ่ะฮะนึกว่าไปเบรกอีทเบรกปูน
เขาไม่ได้ใส่เบรกดอก
บอชนประธานแม่แม่
เขาใส่รถจุ๊บ
ขอบคุณที่มาทรมานด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ก็เห็นก็เห็นไม่หอยได้เป็นบอ
เห็นแล้ว
มันยากตัว
ค่ะ
มื้อเช้านี่มื้อเช้านี่พวกอันพวกคนเกษียณอายุเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบก็มี มาจากชัยภูมิค่ะ
ค่ะ
อันมามาคุ้มให้แม่หอยเต็งตู่
โอ้เลยเลยใส่ชุดสวย
จริงโอ้ขอบคุณครับ คนที่เขาไปกินเขาเขาดูเขาเลยคอมเมนต์ว่าส้มตำหมดเกลี้ยงอร่อยจริงๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อร่อยอร่อยค่ะ อร่อย
แค่แค่อันนี้
ค่ะ
อันนี้คุณปอมแหงมาตลอดเพราะว่าเราเราเป็นเคี้ยวชวนชิมเด้
เออ
เรามองใดที่วันแน่ๆแล้วไปมืดแต่ก็บ่คือแต่รถบัสเป็นบ่คะร้านแม่หอยคือแต่รถไฟเลยนะคะ เพราะว่าเราเอาอีหลีเราว่าอืมเราไปพิสูจน์ว่าเมิดแล้วเพราะว่าเรานักชิมไง
ใช่ค่ะ
อืมแล้วแล้วนักเคี้ยวชวนชิมเพราะว่าอ่าแล้วแล้วเป็นเอ่อกรมสาธารณสุขไง เอากรมอีหยังเกาะกรมตรวจสอบแม่ กรมตรวจสอบอาหารไม่เก่ง
ตามโรงงานตามอะไร
โอ้เพราะว่าเรามาตรวจสอบร้านเฮาประจำไม่เก่ง
ไม่เขาเรียกชื่อเต็มว่าไง
ชื่อเต็มมากเลยคุณปอก
อ๋อกระทรวงเกษตรครับมีกระทรวงเกษตร
กระทรวงเกษตร
และสหกรณ์
โอ้แต่ว่าเราเป็นนักคิวอะคิวชวนชิมอะ
ก็ดูหุ่นสิคะ
นะแม่ฮะแต่นะฮะ
เสียบเสียบปริมาทไก่เรือเนาะแมันบ่ว่าหันมาจากใดก็
ไอ้ไอ้อย่างก็นรา นราธิวาสรถนราธิวาส
นราธิวาสเมื่อกี้น่ะ
อันนี้พี่
นราธิ
รถตู้นราธิวาส
เออ
เสียบบ่เสียบมาไกล
อ้ำมาจากเชียงรายมาจากเอียงเกาะเชียงใหม่พะเยาก็มานะคะ มาจากสิงคโปร์ก็มีนะคะ
เมื่อวานนี่มาจากสิงคโปร์
สิงคโปร์เพิ่นเป็น เอฟ ซี แม่พะนาเพิ่นเพิ่นฟังภาษาไทยหูจักพะนา
ไปเรียนตามมา
เออ รอรอ
น่ะ
เห็นอยู่
เออนั่น
สดอยู่
คุณปอบก็เห็นพะนะ
ผู้ชายข้างหลังเหรอมีแต่คนโฟกัสผู้ชาย
ผู้ชายข้างหลัง
เอาก็สิไปอยู่
ไปอีกแม่
จะไปอยู่
ไปอีก
สิไปอีกอยู่ ก็ไปกันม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 ันในนางน้ำลูกค้าอยู่ตอนนี้เพราะว่าคนกับเบาบางแล้วแต่ว่าปวดขาเป็นตะไน ตอนนี้คุณปอบไม่ปวดขาบักขนาดเลย
ตอนแรงนอนดีป่ะแม่
นอนมีจัดขาเขาบ่มีอย่าง
เอาขาเซน้ำอุ่น
มันบ่มีเวลาเซหรอกเม
ยามที่นอนก็นอนนะ
มันบ่มีเวลาเซแต่อาบน้ำก็ได้ค้านเขาไปเอาห้องน้ำน่ะ
ทำยังไงเวลาอาบน้ำ
ก็
ยังไง
ก็อาบน้ำแล้วก็ค้านเขาบอลเลยโอ้โหซ่าอย่างนี้
บ้าแม่เวอร์แล้ว
เก่งขนาดไม่ยนะแล้วขายแต่ลูกศิษย์ซื้อเด้อ
เจ้าเอาเห็นว่าลูกศิษย์ซื้อเนี่ย
ทำเหล่าให้ลูกชายหน่อย
ไปตำเหล่าลูกชายนะครูบอส
ครูบอสเนี่ย
ครูบอสแล้วเหรอ
กูบอดว่าบ่ทันได้กิน
แล้วล่างถ้วยแล้ว
แล้วกินลูกศิษย์แล้วแล้วว่าเดี๋ยวแม่มาสั่นว่า
เขาเสร็จแล้วน่ะ
เมื่อนั้นว่ายิมามาตรวจโรงเรียนอันโรงเรียนอะไรอย่างก็น้องน้องแต้
น้องมะเขือเต็
น้องแต้น้องแต้วน้องแต้นะแม่
น้องเตะบรรนุนเต
น้องแต้นะ ยังต่อทานน้องแต้เตี่ย
เป็นช่วง entertain ลูกค้าแต่ละคน
ไม่แล้วค่ะลูกค้า
ไม่ใช่ค่ะ ผู้จักอยู่รถคันนี้บ่แม่น
กะเพราไก่อร่อยมากอ๋อครูเบียร์ที่มาเมื่อกี้ไงครูจากครูเขียว
เอาเอาเอาลูกชายมีเกาแม่
เออ
เคยเคยไปอยู่หมอลำน้ำกันแต่กี้เขาเป็นแดนเซอร์นะ
น้องมองมอยใช่ครับสัมภาษณ์ผู้ชายเสื้อดำหน่อยครับ
ไปสัมภาษณ์ผู้ชายเสื้อดำ
ไปสัมภาษณ์
มีคนอยากรู้ชีวิตเขา
น้องเขาหล่อจริงๆเลย
รอรอมา
ไม่อันนี้คือ เอฟ ซี นะแบบ
เพื่อตั้งเกมาเลยเด้
เออไม่
มาจากพิจิตรเลยนะ
ไม่คนดูหนึ่งพันสี่เขาอยากให้แม่ไปสัมภาษณ์
สัมภาษณ์เพิ่นเพิ่นก็ตอบเพิ่นก็ตอบตรงๆแหละเก่งเพราะว่าเพิ่นบ่ปิดบังหยังจังซี่แม่มันบ่มีหน้าที่ปิดบังเด้อซุมื้อนี้
เพราะว่า
เพราะโลกมันกว้างเลย
เออแม่ผ่านมาหมดเลย
อามาตนามาเอ้าแม่อยู่ที่นี่แม่คือสวยแท้
เขาใส่ฟิลเตอร์ให้
แม่เขาดูอยู่นั่นน่ะเออเขาดูเราอยู่
อะกระเบิ้งแล้วเนาะแม่กระเบิ้งคือกันดีโอ้แม่เป็นผู้จังซี่ตี เอาเก่งแม่เป็นผู้จังซี่ติเก่งเออนะ
ในหันหน้ามาสิเออดูอ่ะหันไปดูตัวเองเป็นไง
แซ่บอีหลีเด้อเก่ง
เออ
เข้มมัน
ข่าวเช้านั่น
เออจ้ะเพิ่นว่าเพิ่นว่าแม่ใส่บักเขือเทศหลาย ถ้าบ่ใส่หลายมันบ่แซ่บดิลูกถ้าสมมุติใส่หน่วยเดียวมันบ่แซ่บเด้
ให้พี่เขาคอมเมนต์หน่อยค่ะเขาอยากติดตามพี่คอมเมนต์ไปหน่อยเออ
เขาเมนวางได้ลูกเขาเมนวาง
ครับคำเดียว
เขากำลังเผ็ดอยู่คุณแม่กำลังกิน
อ่ะ เบิ่งอันเบิ่งแม่หอยโดนแล้วบ่
นานละ
เป็นปีบ่
ตั้งแต่อยู่หมอลำมั้งที่เห็นครั้งแรก
อุ้ยหลายปีแล้วตัวสั่น
โอ้ยสองปีสองปีแล้วมั้ง
ป้าดอีดีเนี่ย
ตั้งแต่อยู่ขวัญใจเป็นแฟนที่เห็นครั้งแรกอะนะ
อ๋อ แต่ว่าแม่แม่อยู่ในวงการหมอลำแต่อายุสิบสามปี แต่แม่เป็นแต่แม่ออกโรงเรียนเลยดิ แม่เข้าวงการหมอลำแม่ออกโรงเรียนแม่ไปเป็นแดนเซอร์
แต่ที่ติดตามคือตั้งแต่อยู่ขวัญใจเป็นแฟนที่เห็นนะ
แมนมันก็ฮอกก้อนมันก็ฮอกก้อนคนหูจักว่าแม่อยู่นี่ล่ะ
ก็ก็มาก็ก็มาเจอกันนี่แหละเนาะเออ
เออ เออเก่งมันลอยทายเอาดากแม่ แม่ก็อยู่แม่ก็อยู่ของแม่สิล่ะ เอาไปมาเก่งมันเก่งมันมันทายตอนแม่ทายสุดคนเลยคนเลยอยากเบิ่งไง
โอเลติด
ก็เลยติดไงก็เลยมีแบบ คนติดตาม
อ่ะ
แหม
ระเบิดอีกป่ะ
หลายเนาะ ขอว่าอีกคนหน่อยค่ะเอออุ้ยไม่ได้เขา เอ๊ะคนเดียวก็พอแล้วเนาะ
เก่ง ว่าอีกคนหมายความว่าไง แบบสนใจแม่นบ่
เออสนใจอีกคนนึงด้วยอะไรอยากได้ทั้งคู่อะไร
ก็เขาเลยใส่ภาษาว่าวาบแม่นบ่
ใช่เหมือน
ทำไมไม่ว่าแบบตรงๆให้คนเข้าใจง่ายว่าอุ้ยสนใจคนนั้นน่ะจังซี่แหม
มันไม่ได้มันต้องใช้ภาษาแบบ มันตรงเกินไปก็ไม่ดีไงแม่
แต่ว่าคนเข้าใจยากก็มีเด้อ
เออ ครูบอสหิวแล้ว
ใช่ล่ะอยู่ใช่ล่ะ โอ้ครูบากินยังลูก ครูบาจะกินอะไรเนี่ย
กินข้าวผัดเฉย
กับกะเพราหมูชิ้นโอเค ไปเฮ็ดอันนั้นให้ครูบอดกันได้ลูกเด้อ
ครับครับ
ครูบอดมาล้างถ้วยให้แม่ มื้อนี้ เป็นครูอยู่ดีก็มาซอยแม่เลย
เออเดี๋ยวให้พี่เขาคอมเมนต์เนี่ย
คอมแล้วคอมเมนต์แล้วครับ
นี่พี่เขากำลังจะคอมเมนต์นะ
เขาเมนวางเลยจ้า
คอมเมนต์มายัง
คอมเมนต์ไปแล้ว
สารว่าเพิ่นว่า
ฮะ
เขาคอมเมนต์ไปแล้ว
สารวาดวางเลย
เพิ่นว่าเมื่อไหร่ไหนล่ะว่า โอ๊ยแม่ไม่เข้าใจภาษา พูดเขาสิล่ะ เปล่าไปแม้กูหิวพะนะ
หน้าเพิ่นใสเนาะเก่งเนาะ
อืม
อุ้ยเพิ่นบ่ให้เว้าเลี้ยงหมู่นี่เนาะ
แม่
มันสิละเมิดอีกเนาะ แล้วเบิ่งหม้องนี้เหลี่ยมม่องๆอยู่ได้เก่งเนี่ย
แม่
บ่ มันมันหน้าใสจนว่ามันเหลี่ยมแหม
มัน แบบใสแบบผิวเงาเขาเรียกผิวเงา
เขาเอิ้นว่าเออ เออ
หน้าเงา
เขาเอิ้นว่าผิวเงาติ
ใช่ครับ
นี่ๆๆแล้วเบิ่งนี่ๆนี่ๆ
เออ อ๋อเออ หน้าเงา
เออเนาะ
หน้าผากเขาก็ใส
ใสอีหลีเด้
ใช่เออเดี๋ยวต้องถามพี่เขาว่าใช้อะไรอ่ะเนาะ
เดี๋ยวบัดจบอันนี้แม่จะสอน
เออ
ให้ส่งมาให้แม่ใส่นำ
เพราะว่าเราเราพูดในไลฟ์ไม่ได้ไง
เออบอกบ่ได้เด้ลูกเฮาจังสอนกัน เลิศ
หาซื้อตลาดนัดแถวบ้านเท่ากับนี้
ตี
จริงเหรอ แม่ต้องแม่ต้องลองว่าถ้าใช้กับหน้าแม่จะเป็นยังไงเนาะ
ต้อง
ครีมตลาดนัด
อืมบ่แม่นดอกจะมาเว้า
เอาจริง
พากันใส่เหมือนดอก
อืม เออเพื่อนแสดงว่าเพื่อนพี่เขาดูกันใช่ไหมเนี่ย
ๆใช่ใช่ครับ
อันหมู่เบิ่งหลายบ่
ทำไม
อยู่ในโกบอนทำงานโกบอนอยู่พิจิตรมันดูกันเยอะ
โอ้เฮ็ดเฮ็ดอันแบบอันอุปกรณ์ขายนี่ติ
อุปกรณ์ก่อสร้างไงครับห้างห้าง
โกบอน ปัจจุบันโฆษณาอีกล่ะ
พูดได้นิดหน่อยพูดได้
ดี
ทำกะเพราไก่ได้แล้ว
กะเพราหมูชิ้นจ้า
เออ
ไปหนีก็เนื้อจ้าเด้อ
นะนะ
อ่านกว้างกว้างกับยางเลยนะคุณแม่
โอ้ยมันมีทางยางเนาะบ่ได้ตีนขวมตูได้ล่ะ
เออ
มองหันมันก็เป็นทางยางพอดีเนาะ
ถ้าเต้นได้ล่ะ
ฮะ
ถ้าเต้นได้ล่ะ
เต้นอีหยัง
เต้นถ้าเต้นความได้เต้นไหม
ไม่เต้น
เต้นขวมมา
เออ
ได้
เออน่ะเห็นไหมล่ะ พี่เขาคอมเมนต์แล้วนะคะ สองคนนะ เดี๋ยวเราจะไปจิต
กะเพราหมูชิ้นจ้ะ ให้ครูบอสค่ะ เอา